สวัสดีค่ะแตนแตนแตนเราได้รับพินจาก YouTube แล้ว เมื่อคุณทำตามกฎที่ YouTube กำหนดครบแล้ว คือผู้ติดตาม 1,000 คน เวลาในการรับชม 4,000 ชั่วโมง YouTube จะทำการตรวจสอบว่าคุณได้ทำถูกต้องตามเงื่อนไขหรือไม่ โดยใช้เวลาในการตรวจสอบไม่เกิน 7 วันค่ะ เมื่อตรวจสอบผ่านแล้ว YouTube จะส่งข้อความมาแจ้งว่า ยินดีด้วยช่องของคุณได้รับการอนุมัติการสร้างรายได้แล้ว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 เราก็เริ่มสร้างรายได้ของเราให้ครบ 10 เหรียญ เมื่อครบแล้ว YouTube จะส่งจดหมายจาก Google AdSense มาให้เรา และจะแจ้งว่าได้ส่งพินให้เราวันที่เท่าไหร่ โดยเราจะได้รับจดหมายพินนี้ภายใน 2-4 สัปดาห์ แต่ในสถานการณ์โควิด เราอาจได้รับช้าไปถึง 2 เดือน ไม่ต้องตกใจไปนะคะ เรามาเปิดซองไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ชื่อที่อยู่เราสามารถกรอกเป็นภาษาไทยใน Google AdSense ได้นะคะ ผลก็คือเราก็จะได้รับการจ่าหน้าซองเป็นภาษาไทยมาด้วยค่ะ พอเปิดเข้าไปแล้วก็จะมีขั้นตอนต่างๆในการกรอกรหัสพินบอกเราไว้นะจ๊ะ ขั้นตอนที่ 1 ลงชื่อเข้าใช้บัญชี AdSense ของคุณที่ www.google.com/adsense ด้วยที่อยู่อีเมลและรหัสผ่านที่คุณใช้ในขั้นตอนการสมัคร ขั้นตอนที่ 2 คลิกไอคอนรูปเฟืองและเลือกการตั้งค่า ขั้นตอนที่ 3 ในแถบนำทางด้านซ้าย คลิกข้อมูลบัญชีแล้วคลิกยืนยันที่อยู่ ขั้นตอนที่ 4 ป้อนพินของคุณดังที่แสดงด้านขวา แล้วคลิกส่งพิน เราไปยืนยันรหัสพินกันเลยค่ะ ไปที่ Google นะคะ แล้วเข้าไปที่ Google AdSense มาที่หน้าแรกเลยค่ะ ด้านบนจะมีการแจ้งเตือนไว้นะคะ ว่าการชำระเงินของคุณถูกระงับไว้เนื่องจากคุณยังไม่ได้ยืนยันที่อยู่ กลับลงมาที่ด้านล่างค่ะ ยืนยันที่อยู่สำหรับการเรียกเก็บเงิน ในช่องนี้ทาง YouTube จะแจ้งเราไว้ว่าเขาส่งไปรษณีย์ให้เราเมื่อไหร่นะคะ ของจีน่าก็วันที่ 19 ธันวาคม ได้รับเมื่อวันที่ 13 มกราคม ก็ประมาณเกือบเกือบเดือนเนาะ 3 อาทิตย์กว่าๆ กดยืนยันเลยค่ะ แล้วกดพิน 6 หลักที่มากับจดหมายพินที่ทาง YouTube ส่งมาให้เราได้เลย ถ้าเรากดผิดสามารถแก้ไขได้ 3 ครั้งนะคะ กรอกเสร็จแล้วกดส่งเลยจ้า ปึ๊บ เรียบร้อยค่ะ ยืนยันที่อยู่สำหรับการเรียกเก็บเงินของคุณแล้ว แล้วไปต่อกันเลยค่ะ ไปที่ด้านซ้ายมือ คลิกที่การชำระเงิน แล้วเลือกช่องทางการชำระเงินของคุณ แล้วเลือกเพิ่มวิธีการชำระเงิน แล้วไปใส่เลขบัญชีธนาคารกันเลยจ้า บรรทัดแรก รหัสผู้รับเงิน เราจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะ ชื่อในบัญชีธนาคาร ก็คือชื่อที่อยู่หน้าแรกของสมุดบัญชีที่คุณเลือกมาใช้นั่นแหละค่ะ ส่วน Swift Code เดี๋ยวเราจะพาไปหากันในอินเทอร์เน็ตนะคะ หมายเลขบัญชีก็กรอกให้ถูกต้อง เราไปดู Swift Code ของธนาคารกันก่อนเลยค่ะ มาที่ Google นะคะ แล้วพิมพ์คำว่า Swift Code ค่ะ Swift Code ใช้สำหรับการโอนเงินระหว่างประเทศนะคะ เราไปดูกันเลยค่ะ คุณจะใช้ธนาคารไหน ของจีน่าขอเลือกเป็นธนาคารกรุงเทพนะคะ แล้วเราก็ Copy เลยค่ะ Copy Swift Code นะคะ ปึ๊บ แล้วกลับไปที่หน้าเดิมค่ะ กด Copy แล้วกลับไปที่หน้าเดิมเลยจ้ะ ตรงช่อง Swift Code เราวางที่เรา Copy มาเมื่อกี้ลงไปเลยจ้ะ แล้วไปกรอกข้อมูลข้ออื่นๆให้ครบนะคะ เราจะกรอกข้อมูลเป็นภาษาอังกฤษนะคะ จีน่าลองกรอกภาษาไทยแล้วค่ะ ขึ้นตัวแดงเลยค่ะ ไม่ผ่านค่ะ แล้วกดบันทึกได้เลยจ้า ก็จะมีข้อความบอกว่าโอนเงินไปยังธนาคารบัญชีนี้จุดๆๆเรียบร้อยแล้ว ก็เป็นอันว่าเสร็จวิธีการใส่พินและหมายเลขบัญชีแล้วนะคะ ขอให้ทุกคนผ่านกฎกันโดยเร็ว ผู้ที่ผ่านแล้วก็ขอให้ได้เงินเยอะๆนะคะ สวัสดีค่ะ
จบแล้วจ้า